สวัสดีจ้าแซ่บแบบมัมมาแล้วมากค่ะมื้อนี้กินตำแตงอยากกินตำแตงนะจ๊ะมื้อนี้เนาะได้หยังแก้มตำแตงวะติกินง่ายๆเลยค่ะวันนี้ไข่เจียวแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวติดนี่นะคะ มาค่ะมากินนำกันเลยอากาศหนาวหนาวค่ะเบอร์ลินตอนนี้เข้าหน้าหนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเห็นบอเวลาก็สิช้ากว่าไทยอยู่6ชั่วโมงนะคะเนาะเบิ่งค่ะตำแตงแซ่บๆแตงกวาอ่อนๆเลยจ้า แล้วก็นี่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 ไข่เจียวง่ายๆเลยค่ะเนาะอยากกินแบบง่ายๆแซ่บไผแซ่บมันแซ่บดิฉันต่างหากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ก็ว่าสิบ่พากินแล้วก็พากินคือเก่าล่ะจ้ะ
<laughs> มื้อนี้อยากกินตำบักแตงมึงเนี่ยอยากจ้ำน้ำแบบนี้ คืออยากกินตำแตงค่ะมื้อนี้ กินง่ายๆเลยกับไข่เจียว อาหารง่ายๆค่ะ อากาศเบอร์ลินหนาวคัก มื้อนี้ก็หนาวหนาวทั้งฝนทั้งหนาว คิดอยากแบบนี้ค่ะ คิดอยากอันไหนกินอันนั้นมันสิแซ่บเด้อค่ะ <laughs> ถ้าบ่คิดอยากไปกินมันก็บ่แซ่บเด้อค่ะ แซ่บคัก ไข่เจียวไข่เจียว เวลาก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ช้ากว่าเมืองไทย6ชั่วโมงก็จะมืดเร็ว ตอนนี้เป็นเวลา 15:43 น.ว่าแม่น17 นาฬิกา เริ่มมืด เอานะคะพามา ชิมๆซื่อๆไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ขอตัวทานต่อ ตำบักแตงจ้ะผู้ใดอยากก็ไปตำกินเด้อ